สวัสดียามเช้าเวลา ตีสี่ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ วันนี้ไปเดินป่ากันอีกแล้ว เจอกันครับ ขุนตาล จังหวัดลำพูน Let's go ห้าโมงสี่สิบแปดนะครับ ถึง เอ่อ สถานีรถไฟขุนตาลแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ พร้อมเดิน ดูบรรยากาศซะก่อน อากาศดีนะครับวันนี้ฝนน่าจะเพิ่งหยุดตก สดชื่นมาก
ตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ก่อนเริ่มวิ่งเช้านี้นะครับ รถไฟมาแล้ว ทุกคนขึ้นมาจากกรุงเทพกันนะครับ นี่คือตู้รถนอน ขึ้นไปเชียงใหม่ ครับ ตอนนี้เวลา หกโมงสิบนาที สถานีขุนตาลครับ เดี๋ยวเริ่มเดิน ไปเจ้าหมา แต่เราเริ่มเดินเลย วันเดย์ทริปนะครับ เฮ้ยตึงๆนั่นนี่ ที่ผ่านมาก็แค่วอร์มนะครับ นี่เอาจริงแล้วนะ ถึงหน้าอุทยานแล้วครับ ถึงหน้าด่านทางเข้าก็ พักกันก่อนก็ได้นะครับ กินน้ำกินน้ำ แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมในการบำรุงรักษาเนาะ ก็ทุกที่ครับ ยี่สิบบาทเหมือนกัน แต่ถ้าเอารถเข้ามาตัวก็จะเสียค่ารถ ตามเรทราคาอุทยานจะเท่ากันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยกลับมาแคมปิ้ง เดี๋ยวเราวันนี้เราไป วันเดย์ทริปนะครับ ถึงจุดชมวิว ร้านค้าสวัสดิการนะครับ เหนื่อยเอาเรื่องเลย แต่วิวสวยนะ ลมเย็นดี โชคดีฝนไม่ตกนะครับ ถึงจุดเริ่มเดิน ยอหนึ่งนะครับ ความจริงเราเริ่มไปจอดบนนี่ก็ได้นะ <laughs> เริ่มเดิน ไม่เป็นไรหนุกๆ สวัสดีครับ
โอ้ โอเค
ดูบัตรก่อน
โอเคขึ้นไปเลยครับ
อ๋อ ลงเก็บไปเลยนะ โคตรไหลครับน้องบน
โอ้บนบนร้อยป่ายนอนบน
กะโอ้แต่ว่าเนี่ยนะครับ
ว่างว่างนอนนอนร้านสด
โอ้โห ฝนมาตกอะครับแต่คืน
ตรงไหนอ่ะ
น่าเดียวเนาะ
เดินลงหลุมมา
เดินลุกกลับที่รถไฟอะครับ
รถมาจอดที่ไปเลย
ครับ เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าถ้ามาแคมป์เอารถมาจอดนี่ก่อนขึ้นได้ก็ได้เนาะครับ
จอดที่ ตอนเนี้ยเราเดินกิโลป่ายน่ะ
อ๋อ
เราเดินลงสถานีมาอีก
ครับครับครับ
ไกล
<laughs>
ที่จอดรถอยู่ไหนนี่
ครับ
ขึ้นไปนี่ย้อนสี่แหมกิโลสี่ห้ากิโล
อ๋อ ครับผม สบายสบายเนาะ หกโมงห้าสิบเจ็ด เรียบร้อยครับแม่ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ไป ไปกันต่อ ก่อนจะขึ้นต้องลงชื่อนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ว่าใครเดิน ขึ้นแล้วก็กลับมาหรือยัง เริ่ม ยอหนึ่ง พอถึงยอสองความพีคคือ มีร้านก๋วยเตี๋ยว ลานสนยอสองนี่จะเป็น จะเป็นขึ้นไปกางเต็นท์นะครับ แล้วโซนนี้อย่าไปดูจุดชมวิว ยอสามยอสี่ ให้เราพักตรงนี้ก่อน ก๋วยเตี๋ยวยืนกินไปก่อนนะครับเพื่อนมีโต๊ะให้นะ เครื่องยืนกิน นี่ครับนี่รอยรถ
ใช่ครับ
รอยรถคันนี้ครับที่เราตามหามาตั้ง ตั้งแต่จุด
แม่นครับแม่นผู้นักท่องเที่ยวเขาก็เวทปีศาจเขาว่ะโอ้ขึ้นได้ขึ้นว่าว่ะ
<laughs>
ยอซีก็ไปได้ครับแต่ลูกค้าบอกครับ
ครับ ถึงหน่อยเนาะ
ครับบันไดบนนั้นกันมาอยู่หรอกครับ
โอ้
ขึ้นมาเลยครับบันไดบนนั้นนะครับ
<laughs> เน็ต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 
แต่นะครับกันมาอยู่ครับบันไดบนนั้นนะครับ
เฮ้ยถ้าใครมาซ้อมวิ่งวันอาทิตย์นะครับก็มาขุนตาลก็ได้ว่า ขึ้นมาตอนเที่ยงก็กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เนาะที่ยอสอง แต่มันมีโต๊ะให้นะครับยืนกินไปก่อนวะมันว่า ระยะทางจาก ยอสองขึ้นยอสาม ประมาณ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับ หรือสองกิโลครึ่ง มันจะขึ้นไปจุดชมวิว เหนื่อยเอาเรื่อง ก็จะเจอนักท่องเที่ยวระหว่างทาง ที่เพิ่นขึ้นตั้งแต่ตอนเช้า เดินย้อนกลับมา เอ๊ะ นิดเดียว สภาพ อีก ห้าร้อยเมตร ถึงยอสาม ไอ้เหี้ยชันเหมือนนั้นเนี่ย แล้วสนุกดี สู้ๆ โอเคครับ ถึงยอสามแล้ว กิโลที่ หกจุดหก นะครับ ยอสองเดินมายอสามนี่ถือว่า ตึงเลย ยอสามขึ้นยอสี่ ประมาณ หนึ่งกิโล พักขาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปกันต่อ เริ่มมีหมอกนิดหน่อย ดู เราอยู่ศาลา เส้นแบ่งระหว่าง ลำพูนกับลำปางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ลำพูน ตอนนี้เราอยู่ ลำปาง โอ้เสียงป่าเสียงลม รีวิวจังหวัดลำพูน เดี๋ยวขึ้นไป ยอซี นิดเดียว สงบมาก เนินวัดใจ อีกนิดเดียว นิดเดียวได้กี่ไรเฮ้ยไปถึงสักเตื้อ หนึ่งกิโลที่ชันมาก ยอสี่แล้ว อย่าให้มีครั้งที่สองนะ ถึงแล้วครับ วี แอล ซี จุดชมวิว ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที เจ็ดจุดเจ็ด กิโล อย่าให้มีครั้งที่สองนะครับ ใครชวนมา ขุนตาล ตอนนี้เราถึงจุดสุดยอดยอสีนะครับ Mission complete ครับ ถึงหันทะเลหมอกอยู่ ว้าว นี่คือลำพูนกับลำปางนะครับ โชคดีฝนไม่ตก อันนี้อยู่ลำปาง นี่อยู่ลำพูน แบ่งครึ่งเลย เย้ สำเร็จ สวัสดีเวลา แปดโมงเช้าที่ยอดดอยขุนตาลนะครับ วันเดย์ทริป ก็ไม่แย่นะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เดินจากสถานีรถไฟ เริ่มเดิน หกโมงเช้าครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงพอดีเลย แล้ว แปดโมงได้มาเห็นแบบทะเลหมอกอยู่ มัน เชื่อมันหายเหนื่อยเลย รู้สึกกลับมามีความสุข อีกครั้งหนึ่ง ที่ได้มาเดินป่าเนาะได้มาอยู่กับตัวเก่า ได้มาเห็นของสวยๆงามๆ ธรรมชาติ สร้างสรรค์ อยากให้ทุกคนลองมานะครับ วันเดย์ทริปก็ได้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา มาเช้า กินข้าวเที่ยงวันนี้แล้วก็ตอนเย็นกลับก็ได้ เดินลงไปแบบบ่ายๆชิวๆไม่ต้องวิ่งขึ้นมาเดินเบาๆ สุดยอด นี้วิ่งลงมาถึงยสองนะครับ พี่ๆวิ่งเที่ยวจากเชียงใหม่นั่งรถไฟมากำลังขึ้นไป เมื่อวานคนมาแคมป์ร้อยกว่าคนก๋วยเตี๋ยวหมด เหลือแต่น้ำดีนะได้สปอนเซอร์ ตอนนี้ลงมาแล้วนะครับถึงจุดกางเต็นท์จุดแรก คนมานอนกันเยอะเลย ถ้าใครอยากเอาเต็นท์ตัวเองมาครับเช่าเต็นท์อุทยานก็ได้ เดี๋ยวนี้เต็นท์อุทยานเป็นอัปเกรดแล้วนะ ก็ถือว่า อำนวยกันสิ่งอำนวยความสะดวกมันเยอะขึ้นนะ เพราะว่า เทรนด์การท่องเที่ยวการแคมปิ้งมันกำลังมา ช่วงเทศกาลคนก็จะเต็มนี่เลยรถก็จะจอดเต็มนี่เลย ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวก่อนก็มาก่อนเลยนะครับ มันก็มาวันธรรมดา ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์นี่คือคนเยอะมาก แนะนำนะครับ ยอหนึ่งสองสามสี่ต้องไปให้ถึงวิวสวยมาก เดี๋ยวเรา ไปปิดคลิปกันที่สถานีรถไฟนะครับ วันนี้เราวิ่ง วิ่งอยู่สองจังหวัดนะครับ ลำพูนลำปาง ไปกันต่อ
เออเดี๋ยวไปขยับเลื่อนให้
ถึงจุดสตาร์ทของเราแล้วนะครับ จบที่สามชั่วโมงสามสิบสามนาที สิบหกกิโล ทำได้ หาทริปหน้าต่อเลยครับ